ที่พวกเรารอคอยนะค้รับผม
นี่ มาแล ว
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องบอมน้องยูคือเก้าเส้นเก้าเส้นเคยเนาะกับ
แม่
ยังอยู่ที่ไอเต็กเหมือนเดิมเด้อเนาะคลิปนี้ก็คือต่อจากคลิปที่แล้วเนาะอ่ะคือน้องบอมน้องยูสิพาทุกคนไปบึ้งอ่ะได้อ่ะก่อนก่อนก่อนสิไปบึ้งเนาะเฮาก็คือสิเล่าก่อนเนาะทุกคนเฮาได้ย่างมาเนาะได้ยินเพิ่นว่าจะมีการอ่าเปิด
แม่
เปิดอ่าคุเปิดอันเดี๋ยวก็น้องบอมเขาเอิ้นว่า
เปิดการแสดง
แม่นเปิดการแสดงเสื่อมอ่าเสื่อมเสื่อ
เชื่อมต่อธุรกิจสายสายสัมพันธ์ไทยลาวพี่น้อง
แม่นแล้วก็คือได้มีนักแสดงช่อง
ช่องหนึ่งเป็นช่องดังเลยก็ว่าได้พี่น้อง
ดังเนาะทุกคน ก็คือช่องเจ็ดนั่นเองและ
แม่น
นักแสดงคนนี้นะ เพิ่นเป็นนักแสดงที่แบบดังแฮงเนาะแล้วเพิ่นก็ได้มาแสดงอยู่ที่ไอเต็กตอนนี้เนาะทุกคน
แม่น คน
และนี่ทุกคนได้ยินเสียงเพลงบ่ตอนนี้คือเพิ่นกำลังเริ่มแสดงเปิดงานอ่าธุรกิจเสื่อมสายใย
แม่น ธุรกิจ
ธุรกิจเอ่ยเสื่อมธุรกิจ
เชื่อมธุรกิจ สายสัมพันธ์ไทยลาว
แม่น
น้องบอมน้องยูก็ตื่นเต้นแทนพี่น้องจะได้เจอดาราช่องเจ็ดเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยเนาะอุ้ยตื่นเต้นสุดๆเลยพี่น้องอันเป็นครั้งแรกเลยเนาะที่ได้เจอดาราก็ได้อยากเป็นดาราช่องเจ็ดอีกบ้าง
เดี๋ยว แม่น
สุดยอดไปเลย
เป็นดาราหนุ่มเด้อทุกคนเพิ่นเป็นดาราหนุ่ม
แม่นดาราหนุ่ม
<laughs> ก็คือน้องบอมน้องยูสิพาทุกคนไปไปเบิ่งกันเนาะว่าแม่นนักแสดงท่านนี้เพิ่นแม่นไผเนาะและ
แม่นเป็นเอฟ ซี เพิ่นเด้อทุกคน
แล้วก็น้องบอมน้องยูสิพาทุกคนไปเบิ่งว่าคนหลายบ่มื้อนี้เนาะแล้วก็ไปเบิ่งเพิ่นพร้อมเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นกันเนาะ
นี่ แม่นอันนี้เป็นตึกอันนี้บ่แม่นอันนี้เป็นตึกอันที่อันศูนย์รวมการแสดงเนาะพี่น้อง
ไป อัน แม่นแม่นไป
เป็นตึกหนึ่งต่างหากตึกตึกสองชั้นสามชั้นอันนี้ต่างหากเนาะ <laughs> ไปไป
เป็นจังไดน้องบอม ก็คือ อ่าเฮาพากัน เฮาพากันกินตำอยู่ดีๆเนาะแล้วก็พากันมาเลาะแล้วก็ยินเสียงเพลงแล้วก็นำมานำมาเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีการแสดงอยู่บ่อนนี้นำเนาะพี่น้อง ก็คืออ่าเป็นงานเป็นงานอ่าไทยลาวเนาะพี่น้องไทยลาวเชื่อมธุรกิจขยายการค้าสานสัมพันธ์ โอ้เพิ่งรู้นะคะทุกคน อ๋อเพิ่นเขาเจ้ามาว่าอัน เขาเจ้ามาอยู่ทางนี้มันอยู่บ่อนนี้เนาะ บ่ที่แบบมาศูนย์ไอเต็กไอเต็กแล้วมีคนมา อุ้ยน่ะนี่งามทุกคน งามอันนี้นะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะคนมางานเนาะ หลายแห่งพี่น้อง อันนี้คือคนมาส่ม แล้วก็คนผู้หนึ่งแล้วแม่นเฮาสองคน <laughs> เฮาสองคนก็มาเบิ่งเนาะ
มา
เป็นไฮไลท์ละ
พี่น้อง อันนี้ก็คือ
ทุกคน รอกันอยู่ไหมคะรอเรือยาว
พิธีกรฝั่งไทยเนาะ
ใช่
ๆเออรอกันอยู่ไหมเอ่ยพี่บอสนะคะนักแสดงดาราจาก
อุ้ยสวยแฮงทุกคน ฮะ
ช่องเจ็ดนะครับ
ถูกต้อง
อะ
เรียกว่าทั้งสายบู๊สาย
อะไรนะ
comedy นะครับสายหวาน
จะมีดารามานะวอม
ได้หมดเลยนะครับ
ใช่
คนนี้คุณ
<laughs>
แล้ว
พ่อของเขาเรียกว่าเป็นพระเอกแนวหน้าของช่องเจ็ดเลยก็ว่าได้นะครับ
ถูกต้องไม่มีใครไม่รู้จักนะคะที่ประเทศไทยคือแบบว่าโอ้โห
ใช่ครับ ดังมาก
สุดยอดดังมากนะคะและที่สำคัญคุณก็เป็นดาว TikTok ด้วย
ใครเนาะ
ใช
ไง คุณก็ชอบเล่น
่
TikTok ไปเรื่อยๆนะคะบอกเลยเอวหวานมากนะคะทุกคนค่ะใครได้ยินเสียงมาแล้วนะคะไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากให้เดินเข้ามาจับจองกันที่หน้าเวทีเนาะ
ใช่
นะคะจะได้เจอพี่บอสนะคะเดี๋ยวพี่บอสจะขึ้นมาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ
ครับผมส่วน
มาได้เลย
ส่วนพี่ๆน้องๆนะท่านใดอยู่ด้านข้างเวทีตรงสไลเดอร์ตรงอะไรนะครับ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ถ้าเป็นห่วงลูกหลานเอาลูกหลานมาด้วยก็ได้นะครับ
พี่นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
มาข้างหน้าเวทีกลางตรงนี้นะครับเพราะว่า
เห็นไหมทุกคน นี่นี่มาแล้ว
ได้เวลาแล้วที่พวกเรารอคอยนะค้รับผม
นี่ มาแล ว
รอคอยนะคะแฟนคลับท่านไหนนะคะอยากเจอพี่บอสใกล้ๆนะคะเข้ามาใก
ใช่ครับ
เสียงแบบแฟนคลับหน่อยดีกว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
นะคะว่าอยากเจอพี่บอสมากแค่ไหน
ครับ
ถ้าอยากเจอน้อยก็ให้ส่งเสียงน้อย
ใช่
เป็นจังไดพี่น้อง
สวัสดีครับ สบายดีครับ สบายดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยได้เห็นตัวจริงแล
สวัสดีครับ
้ว
โอ้โห
นักแสดงหนุ่มฝั่งไทยอุ้ย
ครั้งแรกเลย
อุ้ยอุ้ย
ครั้งแรกเลยมาสปปลาว
พระเอก พระเอกอุ้ยหล่อมากทุกคนตัวจริงหล่อมากอุ้ย
เที่ยวก็ไม่เคยมาทำงานก็ไม่เคยมานี่ ครั้งแรกเลยก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ สวัสดีครับ
โอ้เขาเพิ่นมาครั้งแรกเออเห็นเออ
รอวอรอวอ
หล่อ
มักบอครับมักบอ
อ๋อ
มาก
มักบอไม่มักบอ
มาก
มักอ่า
โอ้โห นี่มาอยู่กี่วันเนี่ยบอกว่ารู้ภาษาเขาแม่นเลยเหมือนคนท้องเหมือนคนพื้นที่เลยเนี่ย
ผมก็บอกว่าค่อยได้ยังไงได้
โอ้โห ลำบากแล้วเรา
ไม่พอพอดีน้องเป็นคนอีสานอยู่แล้วไงใช่ครับก็แบบภาษาก็ใกล้ๆกันวัฒนธรรมใกล้ๆกัน
<laughs>
เดี๋ยวให้พี่บอสทักทายแฟนคลับหน่อยดีกว่า แล้วก็แอบกระซิบหน่อยเนาะพี่บอสว่าวันนี้พี่บอสเอาอะไรมาแจกแล้วก็มีกิจกรรมอะไร
นี่วันนี้เรามีบัตรสวนน้ำมา
เอ อ
เลยเลย
แจกแล้วเราก็มีตุ๊กตามาด้วย
เอ
อ่า
เอ
อ
อ
รอเล่นกิจกรรมรอเล่นเกมกับพี่นะ ง่ายๆไม่ยากนะครับ
พี่บอสได้ข่าวว่าเป็นดาว TikTok ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลย
เพราะฉะนั้นเกมวันนี้เราจะเกี่ยวกับแบบ แบบเต้นอ่า
เต้น อ่ะเต้นซะหน่อย
แม่หรือพ่อก็ได้
ลูก
เอาเขาเขาเรียกว่าอะไรเนาะเอาผู้ใหญ่ขึ้นมาหนึ่งคน
คู่ อ้าว
ใช่ครับ
ทุกคน
กับเด็กหนึ่งคน
เฮาเฮามืดซิดเอาบ่มีพ่อกับแม่มา <laughs> มืดซิดเอ้ย
ขึ้นมาคู่กับผู้ปกครองเท่านั้น
เบิ่งคนมาหลายขนาดนี้ไหม เนาะไอขนาดพี่น้องนี่
เลยทั้งหมดกี่กี่คู่นะเจ็ดปะ
ครับเจ็ดคู่ครับขอเจ็ดคู่นะครับ
เจ็ด
โอ้โหคนมาเยอะทุกคน
คู่เจ็ดคู่
คู่กำลังดี
มาเยอะมากเมื่อรู้ว่า ดาราช่องเจ็ดฝั่งไทยมานำป้าดติโต
ใช่
คุณนะ
ใช่เรายังไม่รู้นะว่าเพลงอะไรเดี๋ยวลองเต้น
เออ มาบังแบบบังเอิญเนาะ
ครั้งแรกพี่น้อง
บังเอิญแห่งเขากับพ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแล้วทุกคน มาแบบบังเอิญ
ว่าจะเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
โดยอุ้ยตายลืมตา
กับเด็กผู้ใหญ่หนึ่งคนเป็นหนึ่งคู่
นี่ทุกคน มามาเจออ่าพี่ดารายังไม่พอมาเจอ เอฟ ซี อีกโอ้ย เอฟ ซี อยู่ข้างๆ
ก็ได้หรือจะป้าก็ได้
ได้เห็นตัวจริงพี่น้องเป็นยังไงพี่น้องได้เห็นตัวจริงแล้วพี่น้องพักเลย
อ่าสองคู่มาแล้วมาเลยครับคุณแม่ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ตอนนี้คนเต็ม
เชิญสาม
อยากขึ้นไปลิ้นอยู่เนาะแต่แต่เต้นบ่เป็น บ่แล้วเพิ่นก็ให้อันเป็นพ่อแม่ไป
เออเด้
ประมาณนี้เอาเอาเอื้อจางมาเนาะ
เขาก็แอบเอาไป
เออ ผู้หนึงเนาะขึ้นไปอุ้ย
แอบเอาเอื้อจางมา
เลยนะครับผมอ่ามาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ มา
ตอนนี้ก็สิขึ้นไปอินกิจกรรมเนาะ
เชิญมาเลยครับเชิญมาเลยครับมาเลยครับ
เอ้ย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 พี่เขาจะเต้นทุกคน นี่นี่นี่
พี่เขาจะเต้นโชว์แล้ว
อุ้ยมันบัง เอาไม่มีใครเต้นเลย ตอนนี้พี่เขาก็แจกรางวัลให้เนาะทุกคนหลังจากที่ได้ไปอินกิจกรรมนะเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้แจกรางวัลให้เด็กๆก็คือตุ๊กตาโอ้น่ารักแฮงอยากได้นะทุกคน แต่ว่าเขาไม่เอาเราขึ้น เพราะว่าเราไม่มีคู่พ่อแม่ <laughs> น้องบอมจะไปเล่นกิจกรรมนะทุกคน เออ เราจะให้น้องบอมไปเนาะทุกคน ก็คือเพิ่นจะให้เอาเงินมาแบบนี้เนาะบ่มี <laughs> บ่มีบ่มีแล้วก็อด ทุกคน เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งเด้อเด้อทุกคนเด้อ ยิ้มซะด้วย ฮะ นี่นี่นี่มีแต่เลขสองเลขสามเลขหกบ่มี โอ้ยทุกคน
เสียใจพี่น้องเอ้ย
ทุกคน
ซอกเงินบ่เห็นใบละพัน
ก็คือเพิ่นจะจับตัวเลขเนาะเออ
คน ถ้าใครมีเงินหมายเลขอ่าสองเลขสามเลขหกจะได้ไปหาของขวัญจากเพิ่นเนาะแต่ว่าบ่มีพี่น้อง
น้องบอมไม่มีนะคะทุกคน ใครเนาะจะเป็นคนโชคดีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทางหลังกันประมาณนี้เนาะ นี่น้องยู่เอา <laughs> ประมาณนี้เลยเนาะทางหลังเนาะนี่ คนเยอะมากพี่น้อง นี่ยังบ่ได้ครึ่งหนึ่งเลยนี่เด้อ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้องบอมก่อนเด้อ เดี๋ยวจะให้น้องบอมไปยืนเวทีเลยสะบอกคือน้องๆคนนั้น <laughs> คือน้องคนนั้น ติ่งได้นะทุกคน น้องบอมเราก็คือ
อยากขอถ่ายรูปกับเขาสัก
ติ่ง น้องบอมเราคือติ่งค่ะ
เลยไหม
ติ่งนักแสดงไทย
ก็จะมีของมาแจก
เบิ่งเบิ่งไหนเบิ่งละครของเพิ่นน้องบอมกับเบิ่งเนาะติดตามเพิ่นเนาะ บ่คิดว่าเพิ่นสิมาลาวเพิ่นก็ว่าเพิ่นมาลาวครั้งแรกในชีวิตเพิ่นก็ว่าเนาะ เขาก็ได้เห็นเพิ่น ตัวจริงครั้งแรกในชีวิตคือกัน กลับแล้ว โดยสบายดี น้องบอมเราติ่งจริงๆทุกคน <laughs> ไปทุกที่และทุกสตาร์
มือเขาอุ่นมากมือเราเย็นมากทุกคน
บรรยากาศดีขนาดพี่น้องค่ำเลย <laughs> ค่ำเลย หลังจากที่ไปบึ้งพี่บอสมาเนาะทุกคน อุ้ยมืดเนาะทางนี้เนาะบึ้งบึ้งบึ้งทางพี่ดูมาบึ้งทางพี่อืม
แจ้งเหรอ
เออเฮงแล้วเลยมาทางนี้แหละ <laughs> ก็คือเขาไปฮันแม่นติ๊กเออแม่แม่นตึกไอ้นั่นเนาะทุกคนเมื่อกี้นี่เขาไปเนาะก็คือตอนนี้เขาก็ได้กลับแล้วเนาะงานก็ได้เลิกแล้วเขาก็ได้กลับแล้วเนาะทุกคน เป็นยังไงเพิ่นนะบอมน้องบอมเห็นเพิ่น
เฮ้ยตื่นเต้นมืออันโคตรเย็นเลยหาก็จับน้ำก้อนเอ้ย <laughs> อันไปจับไปขอจับมือเพื่อนเถอะนะเพื่อนจนเพื่อนก็สิว่าแหละมือคือเย็นแท้เนาะ
มือเพิ่นเด้อ
มือคอย
<laughs> คิดว่ามือเพิ่นได้เป็น
หาก็จับน้ำก้อน
คือผู้คนอยากจะบอกว่าเพิ่นน่ะสูงแฮงน้องบอมน้องอยู่ไปยืนถ่ายรูปเพิ่นน่ะเพียงแต่นี้นึงเนาะทุกคนเพียงแต่นี้เพิ่น
แม่ เพียงนี้ เพียงจากลอกเพิ่น
<laughs> แม่หันเหลียวเบิ่งเพิ่นน่ะโอ้ยจะเจ็บก้านคอ
นี่แหละ มันจะตื่นเต้นเนาะเพิ่นกับแบบไอดอล
มาตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นเด่นหน่อยนึง
เป็นมิตรกับทุกคนเลยทุกคนแบบ
งานนี้สิเปิดจนไปฮอดวันที่สิบแปดเนาะงานนี้เนาะงานเปิดอ่า
ใครได้ใครก็ได้เข้า
อันอีหยังน้องบอมลืมละ
โอ้โหสิว่าตื่นเต้นนะ
ตอนนี้เรากับซีพากันกลับไปแล้วทุกคนเพราะว่าตอนนี้กาบึ้งโอ้โห เป็นหกโมงสี่สิบแล้วเนาะทุกคน แต่ว่าก็คือซุกแบบอย่างแจ้งอยู่แต่ว่าในกล้องนี่คือแบบมืดๆเนาะแต่ที่จริงนี่แจ้งโอ้ยโทรศัพท์ตกลงนี่คิดสภาพบ่ออกบึ้งนี่คือตึก
นั่งให้อยู่นี่นะ
บึ้งนี่คืออันอันบ่ได้สูงเนาะทุกคนแต่ว่าความจริงมันสูงแฮงเลยทุกคน
เออ สองสั้นเลยน้องสองสั้นเลย
สามสามบุรบ่
แบบว่า
อืม
อ่าทุกคนก็สิว่าเฮาคือกะสิว่าเฮาเฮ้ยเป็นผีบ้าบ่เป็นจังซั่นจังซี่เนาะต้องขอโทษขออภัยเนาะอันนี้เฮาเป็นการบ่แม่นการแสดงเด้อพี่น้องเป็นความในใจของพวกเฮาเลยแบบพวกเฮาได้เห็นดาราช่องเจ็ดเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้เห็นแบบดาราเนาะตัวเป็นๆครั้งแรกเนาะแม่น
ติงตอง เคยบึ้งแต่เพิ่นอยู่ในละครพี่น้อง บัดมาเห็นตัวจริงคือหล่อมาก
จริงตัวเป็นๆเลยก็ว่าได้เป็นครั้งแรก
โอ้ยตัวตนเป็นพังก็ว่าได้ตัวจริง
ตื่นเต้นแฮงแล้วก็เว้าหยังบ่ถูกเว้าหยังบ่ชัดเจนก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าอ่าเป็นการเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้เนาะอันนี้ครั้งครั้งแรกยามใดก็สิว่าผีบ้าว้าวคือว่าเว้าได้กันยามครั้งแรกครั้งแรกตื่นเต้นนะพี่น้อง
โอเคเนาะพี่น้องค่ะกสิลาไปก่อนเด้อจังใดก็ฝากคลิปนี้เด้อเด้อพี่น้อง
แม
ฝาก่กดไลค์กดแชร์ให้เฮาเด้อเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้กสิลาไปก่อนเนาะเจอดาราไทยครั้งแรกพี่น้องก็
น ครั้งแรก
ประมาณนี้เลยโอ้โห บ้ามากบ้าติ่งมาก เข้าไปทางไหนก็ติดเข้าไปด้วย จะสิงร่างเขาอยู่แล้วทุกคน
คันเขา
ลาไปก่อนเนาะ
ไปสิ่งใดแล้วแหละ
ลาไปก่อนบ๊ายบาย